Salmon Podcast มันสดอร่อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WorldY Podcast
โลกทั้งใบให้วายอย่างเดียว
เย
เย้
้ นี่คือการอัดปฐมฤกษ์ EP 0
เออเริ่มต้นเลย
ของเรา ซึ่งในวันอัดของเราเนี่ยเราก็มีการคุยแหละว่าเอ๊ะเราจะคุย
เราจะพูดอะไร
ยังไงกันดีใน EP 0เราจะเกริ่นยังไงดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลับไปสู่จุดที่
เออ
เฮ้ยหรือเราเอาจุดตั้งต้นที่เราเป็นนักข่าวเหี่ยวข่าวสาวมาพูด
เฮ้ยอะ
ก็คือการทำเป็น W5H1
เออ
แต่อันเนี้ยเราจะตัด H ออกไปเพราะเราไม่รู้เราจะพูดอะไร
เออเราก็คือจะตัดคำว่า how ออกไปนั่นเอง
ใช่แต่เราจะเพิ่ม W ขึ้นมาเป็น 6W ในการมาพูดคุยว่า EP 0เราเนี่ย เราจะพูดถึงอะไรบ้างและมันจะเกี่ยวข้องกับรายการเรายังไงบ้าง
อ่า ครับผมซึ่ง W ที่เพิ่มขึ้นมาคือ
อย่างแรก เดี๋ยวค่อยบอก
อ๋อ เดี๋ยวค่อยบอกด้วย
โอเค
โอเค มาเริ่ม
อัน แรกเนาะที่เราจะพูดถึงก็คือ Who เราเป็นใครวะเนย
Who เอ อ
อ่ะ
ให้เกียรติพี่ตั้มก่อน
โอ้ยแรงมากอ่ะก็สวัสดีครับก็ยุทธชัยสว่างสมุทรชัยนะครับโอ้ยดูเป็นแบบดูทางการไหม
จริงจังยิ่งใหญ่จังเลย
ก็คือเราเป็นโปรดิวเซอร์เนาะของสถานี Salmon Podcast ก็คือดูแลรายการหลายๆรายการใน Salmon Podcast นี่แหละก็มันจะเป็น Rookie Mom แอมไซ Theory of Love สตาร์ราศีแล้วก็รายการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เราเป็น host ด้วยก็คือ Worldwide Podcast นั่นเอง
Worldwide เออ โอเค เนยนะคะจนิตาเลิศสนองบุญนะคะ เป็น Client Service ของ Salmon House ซึ่งก็อยู่ในเครือเดียวกันแล้วกัน Salmon House Salmon Lab Salmon Podcast นะคะ
Podcast
โอเค ก็ประมาณนี้
โอ้ยสั้นจัง
ไม่รู้ก็แล้วก็เป็น Co-host หน้าใหม่ของรายการ Worldwide Podcast ค่ะ
เย้
เฮ้ย
ให้มันได้อย่างนี้สิจบไปด้วย
เออ
Who ต่อไปคือ What รายการนี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะเรื่องอะไรที่เราจะมาพูดกันน่ะเนย
นี่ถ้าทำรายการสดจะให้คนดูส่งคอมเมนต์ขึ้นมานะ แต่ว่ามันไม่ได้ไง
ว่า เรา
ทายว่าชื่อรายการขนาดนี้แล้ว
ว่าโทษนะคะปลอมมากเลยค่ะ
<laughs>
ซึ่งรายการเนี้ยเอาจริงๆมันคือรายการที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลของวาย
อืม
ทุกอย่างเลยที่เราจะมาพูดไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครภาพยนตร์การ์ตูนหนังสือเบื้องหลัง
บทสัมภาษณ์นิตยสาร
บทสัมภาษณ์ หรือ คู่จิ้น
แฟนคลับ อืม
แฟนคลับด้วยคู่จิ้นคู่วาย
อืม
อยากให้เราเชิญใคร ได้หมดเลยอ่ะ
เออเราต้องมีเขาเรียกว่าอะไรเดียมีเสียงเรียกร้อง
ใช่ว่าอยากให้ใครมาหรืออยากให้เรามาพูดคุยกับใครหรืออยากให้เราสัมภาษณ์ใคร
เออ หรืออยากให้เราพูดคุยใน topic ไหนๆก็เสนอได้นะ
ใช่เพราะว่าในแต่ละสัปดาห์เราจะมีธีมหรือ topic เนาะในการพูดคุยว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้กำลังป๊อปขึ้นมาหรือว่าเรื่องนี้กำลังพูดถึงว่าเอ้ย
อืม อืม
เป็นที่ นิยมเป็นเทรนด์เป็นกระแส
กำลังเป็นกระแส
หรืออะไรก็ตามแต่หรือเป็นชุดข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจ
อืม
เราก็จะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน
อืมก็คือสามารถแนะนำเราได
ในมุมต่างๆและที่สำคัญคือรายการนี้เราจะพูดคุยกันบนพื้นฐานของความเป็นพี่น้อง
้ อืม
โดยเราอะตั้งตัวเองว่าเราเป็น PD พี่ตั้ม
อืม
ส่วนเนยก็จะตั้งตัวเป็น co-host น้องเนย
ใช่
คือเรารู้สึกว่ารายการนี้เราไม่อยากให้มันเครียดอะ
อืมถูก
มันจริงจังถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลเป็นเบื้องต้นนะแต่การที่เรามีข้อมูลเบื้องต้นน่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันทำให้สนุกได้
ใช่ๆเราอยากได้เป็น feel เหมือนพี่น้องคุยกัน
อืม
แล้วก็เวลาคุณผู้ฟังฟังอะไรเงี้ยก็เป็น feel เหมือน มานั่งฟังแบบ เหมือนเราอยู่ในโต๊ะกินข้าวเดียวกันน่ะแล้วก็แบบเออมีเรื่องนี้มาคุยมีเรื่องนี้มาพูดอะไรเงี้ยอยากได้ให้เป็น feel เหมือนเราสองคนเป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังดีกว่า
ใช่
เออ
เรารู้สึกแบบนั้นนะในการทำรายการเนาะแล้วก็ที่
อืมแล้วก็
อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วว่าอย่างเนยอย่างงี้ก็จะเน้นไปในด้านของคนดูคนเสพ
อืม อืมอืม
เนาะอาจจะ เน้นความคิดเห็นส่วนตัวของเนยเป็นหลักประมาณนึงแหละแต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าความคิดเห็นของคนอื่นเป็นสิ่งผิดหรือว่าความคิดเห็นของเราเองเป็นสิ่งถูกนะ
อืม อืม
ก็คืออันนี้เป็นแค่มุมของเนยในดูในฟังเนยเสพแล้วเนยรู้สึกแบบนี้เนยก็จะเอามาพูด
อืม
ส่วนในส่วนของพี่ตั้ม
อืม
ก็อาจจะมีข้อมูลบ้างแต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานของ ความคิดเห็นแหละเอามานั่งพูดคุยกันว่าเรามองมุมไหนเราเห็นเรื่องนี้เป็นยังไงประมาณไหน
อืม ใช่ อืม มองตรงกันไหมมองต่างกันไหม
อาจจะมีการถกเถียงกันบ้างถ้าเรามองไม่เหมือนกันว่าเออพี่ตั้มรู้สึกแบบนี้ในแง่มุมนี้เนยอาจจะไม่ได้มอง
อืม รู้สึกแบบเดียวกับพี่
ไม่ได้มองในมุมนั้น
เออ
อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกัน
เออซึ่งรายการนี้เราอยากให้เป็นเพื่อนของคุณผู้ฟังจริงๆนะแล้วเราอยากให้
อืมประมาณนั้น ใช่
ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจ โลกของวายไปพร้อมๆกันกับเรา
ใช่
ทั้งคนที่ติดตามวงการนี้อยู่แล้วหรือคนที่
หน้าใหม่
ใหม่มากเลยจ้าฉันไม่รู้จักวงการนี้เลยจ้ามันคืออะไรจ้านี่ก็คือ
อืม
รายการวัฒนธรรม Pop Culture
ใช่
ของวงการวาย
อืม
เกิดขึ้น ก็ยังไงก็ขอฝากคุณผู้ฟังด้วยเลยที่สำคัญคือ คอมเมนต์ได้นะแต่อย่าแรงมากเพราะจะเจ็บ
เออเพราะจะเจ็บ
เพราะจะเจ็บเพราะจะเจ็บ
แต่เตรียมตัวเจ็บแล้วตอนนี้
แต่ถามว่าเตรียมตัวเจ็บไหมเตรียมตัวเจ็บเลยจ้าเตรียมตัวเจ็บจ้าโอเค
<chuckles> เตรียมตัวเจ็บแล้วตอนนี้ โอเค
ต่อไป Where นี่คือที่ไหนใช่ไหมเราจะมาพูดคุยกันว่า
อืม
where เนี่ยเราได้ไอเดีย อันเนี้ยมาได้ยังไงแล้วก็ได้
อืม
co-host หรือ host คนนี้มาได้ยังไง
มายังไงเออ
ซึ่งการรายการเนี้ยเราอ่ะคุยกับพี่โจเนาะพี่โจเป็น Station Director ของ Salmon Podcast
อืม
ตอนนั้นน่ะเราอยากขึ้น
เราก็คือหมายถึงพี่ตั้มนะ
เรา หมายถึงพี่นะหมายถึงพี่หมายถึงเป็นเรานะคือตั้มนะก็คือ
เออๆ
เราคุยกับพี่โจมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเราอยากทำ รายการใหม่
อืม
เราไปขายไอเดียเขาเยอะมากไอเดียรายการเกี่ยวกับการเรียนรายการเกี่ยวกับกีฬาโอ้เยอะแยะสารพัด
อืม
แล้วมันถูกตาต้องใจ กับรายการนี้ซึ่งแบบว่า คือพี่พูดลอยๆพี่พูดลอยๆเลยเนยว่าแบบว่าหรือเราทำรายการเรื่องวายดีพี่แล้วพอเสร็จปั๊บก็เลยบอกว่าวายแบบไหนวายยังไงพี่ก็พูดหัวข้อมันมีแบบนั้นแบบนี้นะมีโลกแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อุ้ย
อืม อืมๆๆ ซื้อ
ชอบว่ะซื้อ
เคาะเลย
เคาะเลยก็เลยบอกให้พี่อ่ะไป วาง
ทำการบ้านแหละทำการบ้านเพิ่ม
ทำกันบ้านมา ทำกันบ้านเพิ่มทั้งตัวของชื่อรายการตัวของ tagline และคอนเซปต์ต่างๆซึ่งผู้ฟังก็จะได้เห็นเนาะตอนหลังตอนเปิดตัว
Tagline อืม อืม
ของรายการนี้ซึ่งตัวของชื่อ เนยรายการนี้เป็นรายการที่ยากมากสำหรับพี่ในการตั้งชื่อ
อืม
เราจะอธิบายให้คนฟังเข้าใจรายการนี้ได้ยังไง
ใช
และมันต้องเป็นชื่อที่แบบ
่
ฟังแล้ว get อะ
Catchy
catchy ฟังแล้ว get เลยว่าเกี่ยวกับอะไรโอ้ยมันมีหลายชื่อมากเลยอะ
อืม
ตอนนั้นมีทั้ง หัวใจวาย
อาหัวใจวาย
แต่หัวใจวายอ่ะมีคนใช้เป็นชื่อหนังสือไปแล้ว
อ๋อ
ก็คือของไอ้นี่แหละของบันบุ๊กนี่แหละของแซลมอน
อ๋ออาของในเครือเราเอง
ของในเครือเราเนี่ยแหละ
อืม
อีกอันนึงคือตลาดวาย
ตลาดวาย
แต่
อันนี้ดูสายเนาะตลาดวาย
ต ลาดวายแต่มีคนใช้แล้ว
อีกแล้วอะ
อีกแล้วก็คือรายการออนไลน์รายการหนึ่งพอเสร็จปั๊บเราก็คิดเอ๊ะ วายอะไรดี WorldY ไหมพี่
โป๊ะเลย
โป๊ะเชะได้เลย
ได้เลยซื้อเลย
ก็คือ ว่าเป็นโลกของวายว่าเป็นโลกของวายจริงๆตอนแรกจะเป็น
อืม
World Wide Web
อ๋อ
เข้าใจว่าคือแบบว่าเว็บก็คือเครือข่ายแฟนคลับการโยงใยแต่พี่โจบอกว่าแค่
อืมๆ
World Wide ก็ครอบคลุมแล้ว
ก็โอเคแล้ว
ก็ครอบคลุมแล้วว่ามันพูดถึงโลกของ
อืมๆ
Y เนาะแล้วก็ตัวของเว็บเนี่ยเข้าไปเสริมก็คือเรื่องของเครือข่ายแฟนคลับ blah blah อะไรว่ากันไป
อืมๆอันนี้คือที่มา
อันนี้คือไอเดียเนาะ ที่มาของมันที่มาไอเดียที่มาของไอเดียรายการนี้และที่สำคัญคือตัวของ
อืม
co-host และ host
มายังไง
พี่โจบอกว่าเราก็ดูมีข้อมูลความรู้ตรงนี้ดีอ่ะก็เป็น host ไปเลยแล้วกัน
อืม
หนึ่ง
1 อาได้แล้ว1 คน
ก็เราก็ศึกษาได้แล้วหนึ่งคนก็คือศึกษาความรู้นู่นนั่นนี่
โอเค
ส่วน co-host น้องเนยเนี่ยตอนแรกอ่ะพี่รู้สึกว่า การพูดคนเดียวอะ
อืม
ไม่ไหวแน่เลยว่ะหมายถึงว่า
จะโฮไม่อยู่
จะโฮไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครมาเป็นลูกรับส่งอ่ะ
อืม อือฮึๆ
ไม่มีใครมาเป็นลูกรับส่ง
อืม
อือหืออาหา
เออๆรับ react มา react มา
อือหืออาหาหรือแบบ มาแสดงความคิดเห็น
react หน่อย
เรารู้สึกแบบว่าเราต้องการคนมารับ react และมาแสดงความคิดเห็นด้วยกันว่ามองมุมไหนมองยังไง
อา
เห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยยังไง
จะได้มีการพูดคุยเกิดขึ้นในรายการเนาะ
พูดคุยกันหรือมีการถกอะไรกันเกิดขึ้น
อืม
ประจวบเหมาะกับตอนนั้น เราก็ขึ้นโครงรายการเนาะ
อืม
แล้วเราก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเจอเนยนั่งนอน
นั่ง
เรียกว่าเอนกายเลยอย่าว่านอนเอนกายดูซีรีส์
ใช
ในแอป่พลิเคชันแอปหนึ่ง
แอปหนึ่งแอป
เราจะไม่พูดจนกว่าเขาจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เรา
ใช่ค่ะ
แอปหนึ่งแล้วเนยก็บอกว่า เอ้ยแล้วพี่ก็ถามเนยว่าเฮ้ยเนยดูอะไรอ่ะเขาบอกอ๋อดูซีรีส์พี่ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้นู่นนั่นนี่ blah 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 ว่ากันไป
เออ
เสร็จปั๊บ พี่ก็โยนคำถามทิ้งทุ่นเลยวะเนยดูพวกซีรีส์วายหรือเปล่าวะ เท่านั้นแหละ
เออ เหมือนวางกับระเบิดแล้วหนูก็เหยียบในทันที
เหยียบเต็มมิดแล้วก็บอกดูพี่เรื่องนั้นเรื่องนี้งะ
เออ
บลาบลาบลาโอ้โห
ก็เมาท์มอยเท่านั้นเลยวันนั้น
วันนั้นก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือรายการเราจะมีคนจัดรายการ2คน
อืม
อีกอันหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามาที่บอกเอ๊ะเนยบอกสงสัยว่าเอ๊ะมัน W อะไรกัน
W ที่6คืออะไรนะ
W ที่6คืออะไรกันนะที่จริงมัน W ที่4แหละแต่ว่า
เราอยากเอามาไว้ตรงนี้เองอะแหละ
เราอย่ามามองอยู่ตรงนี้เองก็คือ which
ตอนนี้ก็คือคุณผู้ฟังก็วิชอะไรวะของใครอะไรยังไงอะ
ใดอะไร อะไรใดๆของใคร
เออ
which มันคือ เราเนี่ยเป็นเมนคู่ไหน
ว้าย ยิ้มเลยพอถึงคำถามนี้อะ
ยิ้ม เมนคู่ไหนเพราะว่าเอาจริงๆตอนที่เราอ่ะเปิดตัวทำคลิปวิดีโอโปรโมทเนาะ
เออ
มันมีคำถามอันนี้
แต
แล้วเราอ่ะไม่ได้ตอบ
่ ใช่วันที่อัดเราไม่ได้ตอบคำถามอันนี้
ฉันอยากจะเป็นแม่สีตางอ้ายฉันนี่กรี๊ดเลยคือแบบทำไมเป็นคำถามที่
<laughs> เตรียมมาจากบ้านเลยดีกว่า
ทุกคนเตรียมมาจากบ้านแล้วทุกคนน่ะน่าจะอยากรู้เพราะว่าวงการวายทุกคนน่ะต้องมีคู่ต้องมีเมน
ใช
ต้องมีคู่เมน
่ ใช่
ว่าฉันมาคู่นี้มาอย่างนี้และที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าคู่เดียวนะมันอาจจะมีหลายคู่ก็ได้
ถ
ที่ชูอบพี่ขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ถามเนยก่อนว่าเนยเป็นเมนคู่ไหน
ก ว้าว เนยนะคะอุ๊ยเขินนะแค่
เนยนะคะ
เริ่มก็เขินแล้ว
เร็วฝากสารจากตรงนี้ไปถึงคู่ของคุณ
โอ๊ย
เร็ว
โอเคค่ะก็เนยนะคะเป็นเมนของ
ทำไมมันบิดอย่างนั้นน่ะ
คุณ ออฟจุมพลแล้วก็คุณกันอรรถพันธ์ค่ะ เราเป็นเบบีนั่นเอ
เบบีป่าปี
ง ป่าปี
เร็วใครที่
ตายเลย ถ้า
อยากให้ออฟจุมพลกับกันอรรถพันธ์มา
อืม
สัมภาษณ์รายการนี้
ใช
ช่วยส่งเสียงไปถึง
่ GMMTV สักนิดหนึ่ง
GMMTV หรือตัวของศิลปินว่าเนยอยากเจอมาก
อยากเจอมากจริงๆนะคะอยากพูดคุยมากเพราะว่าเป็นคู่ที่
อยากพูดคุยมากว่าแบบ
เราติดตามมานานดู
อืม
moment เสพ moment เยอะแล้วก็
อืม
ชอบทั้งสองคนมากๆหมายถึงว่าชอบทั้งเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเป็นคู่
อืม
และเวลาที่เขาแยกกันไปทำงานเราก็ชอบ
อืม
ชอบทั้งพี่ออฟแล้วก็ชอบทั้งพี่กันด้วย
พี่กัน
แต่เราอ่ะจะชอบเรียกพี่กันว่าพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
เพราะว่าเขามีความเป็นน้องอ่ะ
น้องน่าร
น้อังแต่ว่าเขาก็เป็นอายุมากกว่าเราเราก็เลยพี่น้องกันละกัน
ก พี่น้องกัน
ประมาณนี้
ส่วน
และเราก็จะต้องถามพี่ตั้มว่าพี่ตั้มนั้น
พยายามจะบอกเองแต่เนยชงมาแล้วว่ามา
ว่าพี่ตั้มนั้นมีเมนเป็นท่านไหน
ท่านไหนคู่ไหนเอาจริงๆพี่เคยพี่เปลี่ยนมาหลายคู่หลายเมนมาก
คู่ไหน หลายเมนเหรอ อืม
คู่แรกที่พี่เคยเป็นเฮ้ยจะดราม่าไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
มันเขา
เขาแยกเหรอ
เขาแยกเขาแยกแล้วอ่ะ แต่ถามว่ามันยังมี
ไม่แต่ว่ามันก็เป็นอดีตของเรามันได้
อดีตของเป็นอดีตที่สดชื่นหวานชื่นรื่นรม
อืม
คือพี่เคยเป็นคู่เมนก็อดบาร์
อ๋อ Two Moon
ทูมูนหมอป่ากับวายโย
จ้ะ จ้าจ้ะ
ซึ่งพี่รู้สึกว่า อ๋อยมันดีอ่ะคือพี่ดูซีรีส์รู้สึกว่าอ๋อยมันดีอ่ะแล้วการแบบว่าการเข้าข่าวเขามันแบบน่ารักอ่ะ
เออ น่ารักน่ารัก เออเออเออ
แล้วก็อีกคู่หนึ่ง
อืม
ก็เป็นตำนานไปแล้ว
อะไรล่ะเนี่ย
เป็นคู่หนึ่งเป็นตำนานไปแล้วก็คือคริสพีรวัตร
โอ้ยสิงโตปรัชญา
และสิงโตปรัชญา ซึ่งขอส่งสารไปที่
พีรยาเหรอ
พีรยาและ GMMTV ว่า ข
ช่วยกรุณาต้องใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ
อให้ช่วยกรุณา กราบกรานว่าแบบว่า
เออ
มาหน่อยนะคู่นี้
อนุเคราะห์เราหน่อย
อนุเคราะห์มาหน่อยแต่รู้สึกว่าข่าวล่าสุดนะที่พี่ไม่แน่ใจคือตัวของพี่สิงโต
<laughs> ครับผม
คือเหมือนแบบน่าจะหมดสัญญากับทาง GMM แล้วก็ไปทำเป็นช่อง
เอ อใช่ๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
YouTube ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่คริสยังอยู่ที่ GMMTV แต่รู้สึกว่าคู่นี้เป็นตำนานที่สำคัญคือ เป็นคู่ที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ
เออ
มันไม่รู้ว่ามันมีความแบบอ๋อน่ารัก อ๋อได้เลยใช่เลย
แต่ว่าอย่างที่เราบอกแหละว่าเราทั้งสองคนอ่ะไม่ได้เป็นเมนแค่คู่เดียวถามว่าเรามีเมนที่แบบเอ้ยหลักๆแหละ
อืม ใช่ เมนสาธารณะเอาจริงเกลื่อนกลาด
เราก็เกลื่อนกลาดแล้วก็แบบมีอีกหลายท่านที่เราอยากจะเจอแล้วก็อยากจะฝาก
เกลื่อนกลาด
ฝากไปด้วยว่า
ฝากส่งสารไปถึงเมนหลายๆคู่
เออ
ว่า มาหน่อย
ใช่ใช่
ได้โปรด please ทั้ง
เราขอพูดชื่อเขาสักนิดนึงแล้วกันเผื่อเขาจะได้ฟังเนาะก็จะมีถ้าเป็นเรานะคะ <chuckles> ก็จะมีบุญเปรมเนาะ
บุญเปรม
บุญเปรมก็ถ้าได้ยินก็มานิดนึงก็ได้หรือว่าจะเป็น
หยินวอ
หยินวอ หยินวอก็มาได้นะคะ
มาหน่อยเตนิว
โอ้ยเตนิวก็ได้เลยมาหน่อย
มาหน่อย หรือ แม็กตุน
มิว มิวกัฟนี่เราก็ได
มิวกั้ฟมาหน่อยแม็กตุนมาหน่อย
มาหน่อย เออ
ใครอีกอะ
ไบร์ทวินอย่างเงี้ยก็มาหน่อย
ไบร์ทวินมาหน่อย
ไบร์ทวินมาหน่อย
พีพีบิวกินมาหน่อยคือแบบ
พีพีบิวกิ้นก็มาหน่อย <chuckles>
มันต้องมาหน่อยอะเรารู้สึกหรือ เอิร์ธมิก
เอิร์ธมิกเอิร์ธมิก
มาหน่อยมาหน่อยคือแบบโอ๊ย คือเอาจริงๆชื่อตอนนี้ผุดพรายในหัวเต็มไปหมด
หลายคู่มาก
คือเราอะทั้งเป็นคนที่ทั้งดู
อ่า
อ่านเสพอะไรพวกนี้แล้วก็ติดตามมาประมาณนึง
ความฝันของเราอะเนาะก็คืออยากแบบขอพูดคุยหน่อย
ใช่ ขอพูดคุยหน่อย
เออ
ให้เรารู้ว่าเอ้ยแบบเบื้องลึกเบื้องหลังในการทำงานของเขาหรือว่าในการแบบกว่าจะเขามาจะมาถึงจุดเนี้ย
เราว่าตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะมีความเฮแล้วว่าแบบอุ๊ยคนเดียวกับคู่ที่ฉันดูเลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย คนเดียว ดูเลยคือเรามีคู่หลายคู่มากเพราะฉะนั้น ไม่ใช่แค่คู่ที่เราบอกว่าเอ้ยเราเป็นเมนหรือของใครหรือว่าโปรดปรานคู่นี้นะ
อืม
คู่อื่นเราก็โปรดปรานเช่นเดียวกันในการแบบ
ใช่
เขาอยู่ในวงการนี้แล้วเราก็ติดตามวงการนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ใช่แล้ว
นั่นเองนี่คือ Wish เราได้พูดแล้วนะเนยเมนของใครเอ้ย
ใช่แล้วเราก็ยังมีอีกเยอะนะคะ
เมนคู่ไหน เมนคู่ไหนเมน
ทุกคนต้องคอยติดตามแล้วจะรู้ว่าเราสองคนเนี่ยชอบคู่ไหนอะไรยังไงเพราะเราน่าจะมีพูดอีกใน
ใช่ EP ต่อไป episode ต่อูไปว่าเป็นยังไง
EP ถ ก โอเค
ต่อไปคือ when ฟังได้เมื่อไหร่ที่จริงอ่ะเราอัด EP นี้เนาะเป็น EP 0เนาะที่จริงเราอัดแบบ
อืม
demo อัดแบบ EP ไปประมาณสัก3หรือ4 EP โดยประมาณและ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามในทุกช่องทางเนาะของ Salmon Podcast ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Spotify
อืม
ในเว็บไซต์เองก็ตามหรือว่าใน
Apple Music
Apple Podcast หรือว่าตัวของ
อ่า
YouTube เองเราก็จะลงซึ่งขอบอกได้เลยว่า
อืม
โลโก้สวยมาก
สวยมากจริง
artwork สวยมากเหมาะกับความเป็นวายมากสดใส
ๆโอเค
โอเค อ๋อและที่สำคัญคือของเราประจำอยู่ที่วันอังคาร
วันอังคารนะคะ
นะจ๊ะ
โอเค
โอเคต่อไปคือ
วายสุดท้ายแล้ว
Y สุดท้ายก็คือ Y
เออก็คือวายนั่นแหละ
WHY ที่เราจะทิ้งท้ายคือ Y ทำไมต้องฟังอ่ะเนย
อย่างที่เราบอกตอนแรกว่า feel รายการเราอะอยากให้เราเป็นเพื่อนของคุณผู้ฟังนั่นแหละ
อืม
ถ้าคุณเป็นคนที่เสพวายอยู่แล้ว
อืม
แล้วไม่รู้จะไปเมาท์มอยกับใครหรือว่า
อืม
ไม่รู้ว่าอยากมีเพื่อนฟังด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้นึกถึงรายการเราดีกว่า เพราะว่า
อืม
นั่นแหละเราอาจจะคิดเหมือนที่คุณคิดก็ได้ถ้าคุณฟังแล้วคุณอาจจะแบบใช่แบบใช่เลยน้องเนยแบบนี้เลยหรือแบบใช่เลยพี่ตั้มแบบนี้แหละที่ฉันคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบนี้เลย เออ อืม
ก็มาร่วมฟินร่วมจิ้นกับพวกเราดีกว่า
อืม ถ้าถามพี่ว่าทำไมต้องฟังรายการเนี้ยอย่างที่บอกคือ
อืม
มันชื่อว่า WorldY เนาะมันคือการแบบเปิดโลก
อืม
ใบใหม่
อืม
ของคุณเลยอะถ้าคุณคนที่ไม่ได้ติดตามวงการนี้นะ
อืม อืม
นี่คือวงการที่แบบกำลังมาแรงมาป๊อปมาเทรนด์ที่สุดแล้วอะ
อืม
มองไปทางไหนก็มีแต่ความวายคู่จิ้นซีรีส์วายโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมส่งออกวายหลักๆเลย
หลักๆเลยแหละอะ อืม
และที่สำคัญคือเราเห็นปรากฏการณ์หรือมิติอะไรที่แบบน่าคุย
อืม
เยอะแยะมากมายที่เราจะเอามาพูดคุยกัน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ สำหรับคนที่ชื่นชอบความวายอยู่แล้วอะหนึ่งคือคุณสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกับเราได้นะ
อืม ใช่
ทั้งแบบอ่านทั้งคอมเมนต์เองก็ตามหรือบางทีอะ ถ้าเราเชิญคุณมา
เออถูก
ถ้าเราเชิญคุณมาพูดคุยอย่างเช่นแฟนคลับต่างๆซึ่งพี่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเหตุที่ทำไมต้องฟังเพราะวายมันไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงหรือเรื่องจิ้นไปวันๆเว้ยเนย
อืม เฮ้ย
มันคือความจริงจัง Why is so serious แต่เราจะไม่ทำให้มันซีเรียสเราจะทำให้มันสนุก
เออ ใช่ ถูก
นะจ๊ะ
ก็ยังมีความจิ้นความฟินอยู่และยังมีความเนื้อหาที่น่าพูดคุยน่าเกาะกระแส
ใช่ ใช่น่าเกาะกระแสอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือ คู่จิ้นเข้าได้แบรนด์เข้าได้
ใช่
หรือว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าได้
สินค้าผลิตภัณฑ์ใดๆที่เกี่ยวข้องเข้าได้หมดเลย
ละครซีรีส์เข้ามาโปรโมทได้หมด
ได้หมดเลยนักแสดงอยาก
ถ้าสดชื่น
ว่างๆไม่มีอะไรทำอยากมาหาเพื่อนคุยสามารถที่นี่เปิดรับเสมอ
ที่นี่เปิดรับเสมอสามารถติดต่อได้ที่
ใช่ค่ะ
inbox page Salmon Podcast หรือว่าอะไรก็ตามแต่
ได้เลย
ใดๆก็ตามเราเปิดรับ
ทุกช่องทางที่สามารถติดต่อเราสองคนก็ได้หรือจะผ่าน่แบบ
ใช
Salmon Podcast ก็ได้เลย
Podcast ก็ได้เราขอฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมไว้ใน EP 0 นี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้ว EP 1จะเป็นเรื่องของอะไรรบกวนติดตามด้วยนะจ๊ะบอกเลยว่าแซ่บ
แซ่บ
มากเราคุยเรายังแซ่บเราคุยเรายังรู้สึกเลยว่า นี่คือความอินสินะใช่ไหมแต่แบบการพูดนี่คือ่ความอินสินะ
ดีอ่ะ ใช ใช่งั้นก็ อย่างที่บอกค่ะฝากด้วยรายการ WorldY นะคะโลกทั้งใบให้วายอย่างเดียว
ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ